กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังกำลังใจนะคะที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ <coughs> ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่ลดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะอยากเข้าบ้านนะคะอยากได้แนวทางฟรีนะคะ น้องสาวโซ่ก็ปิดรับแล้วนะคะไม่เปิดแล้ว รอนะคะอีกสองเดือนน้องสาวโซ่จะเปิดให้เข้านะคะปิดแล้วนะคะใครแอดมาก็ไม่รับแล้วนะคะ เพราะว่า <coughs> มีมิตรที่ไม่ดีเข้ามาสองสองคนเมื่อวานนะคะ มาหลอก เอฟ ซี น้องสาวโซ่ไปนะ เข้ามาแล้วนะคะหลอกเนาะ เอฟ ซี น้องสาวโซ่ไปแล้วก็ปิดหนีเลยนะคะ เงินหลายพี่น้องสี่ศูนย์หลุดนะคะ หนึ่งสองเข้านะคะชุดเน้นให้นะคะ เบิ้ลสี่สี่หลุดนะคะเก้าสองมานะคะเก้าสอง นะคะ หนึ่งแปดนะคะ ข้าวเห็นไหมพี่น้อง บอกแล้วถ้ามีหนึ่งสามต้องมีหนึ่งแปดคิดแล้วมาจริงๆนะพี่น้อง ศูนย์สี่เข้านะคะศูนย์สี่ ห้าเจ็ดหลุดนะคะศูนย์หกก็หลุด โอ้โหปังมากเลยนะพี่น้องเฉพาะกิจเข้าล่างนะคะพิเศษเข้าล่างนะคะ พอดีน้องสาวโซ่ก็ปิดบ้านแล้วเนาะลืมนะคะ ปิดบ้านแล้วเดี๋ยวเปิดอีกทีประมาณ สองสาม เดือนนะพี่ๆแม่ๆจ๋า โอเคนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็นเก้าสามนะคะ เก้าสามสามเก้า หนึ่งสองสองหนึ่ง เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ สำหรับเน้นนะคะก็จะเป็นสองห้าห้าสองนะคะ แล้วก็จะเป็นหกเก้าเก้าหกนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะหก สามเนาะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าสำหรับสายด่วนนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า